สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับ Nueng InDy กันอีกแล้วนะผมอุ้ยก็สำหรับวันนี้นะผมผมก็จะมารีวิวในส่วนของตัวปลากระป๋องนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่เจ็ดแบรนด์ด้วยกันนะผมที่ผมสามารถหามาได้นะผมแถวร้านค้าทั่วไปนะครับผมเกิดความสงสัยขึ้นมานะผมตอนที่ผมไปกินข้าวนะครับว่าในแต่ละแบรนด์ของปลากระป๋องนะว่ามีปลากี่ชิ้นมันอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลยนะครับเริ่มที่แบรนด์แรกนะผมแบรนด์นี้นะครับที่ผมซื้อมาก็จะมีมงกุฎทะเลนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะซีเชฟนะครับโลซ่านะครับตาสามแม่ครัวนะครับตัวปุ้มปุ้ยนะครับตัวนี้ซีเล็กนะครับตัวนี้นกพิราบนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันนะฮะในเจ็ดแบรนด์นี้นะผมว่า
Okay. Okay. Okay.
มีปลากี่ชิ้นบ้างนะครับผมอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมผมเองก็กินมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ไม่เคยได้สงสัยจนมาถึงวันนี้นะผมสงสัยมากนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มในส่วนของตัวมงกุฎทะเลก่อนนะครับผมโอ้โหแกะ <laughs> นี่นะฮะแกะแล้วเดี๋ยวผมให้ดูน้ำนะเดี๋ยวผมเอานี่ก่อนในส่วนของตัวน้ำนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวผมใส่แก้วก่อนปลาปลารู้สึกว่าจะได้สามชิ้นนะครับนี่สามชิ้นเลยนะครับเรามาดูสีน้ำกันนะ
Okay.
น้ำรู้สึกว่าจะออกเค็มๆกลมๆนะครับของตามงกุฎทะเลนะครับเดี๋ยวเรามาชิมตัวเนื้อปลากันนะครับขออีกคำหนึ่ง <laughs> เนื้อปลานะครับผมมีความรู้สึกว่ามันจะแน่นๆนะครับสำหรับผมถ้วยนี้นะผมผมให้คะแนนเต็มสิบนี้ผมให้ประมาณแปดนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นก่อนนะครับต่อไป ซี Shape นะครับตัวนี้การแกะแกะง่ายอยู่นะผมว่า
Okay.
ตัวน้ำ มีความแตกต่างนะผมว่า ระหว่างแก้วหนึ่งกับแก้วสอง น้ำก็ค่อนข้างที่จะใสหน่อยนะครับ ไม่ใสมากนะครับ ได้ปลาสามตัวเท่ากันนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมมาชิมน้ำหน่อย ผมว่าตัว Super C Shape นะครับ ตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันจะน้ำรู้สึกมันจะจางกว่าตัวมงกุฎนะครับ สำหรับผมนะ แต่สำหรับท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมมาชิมเนื้อปลาเลยนะครับ เนื้อปลาเหมือนเหมือนกันนะครับ แข็งเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของน้ำจะมีความแตกต่างกันแน่นอนเลยครับ สองตัวนี้ สองแบรนด์นี้นะครับ ตัวนี้ผมให้หกนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมตัวอื่นต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปโลซ่านะครับผมตัวนี้ แกะเลยครับ แข็งเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ โอ้โห โลซ่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ น้ำเข้มข้นมากเลยนะฮะ น้ำมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย หนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมดูก่อนว่าได้กี่ชิ้นปลา สามชิ้นนะครับผมเนื้อปลานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ชิมน้ำก่อน โลซ่า ผมมีความรู้สึกว่า น้ำจะรู้สึกแบบเปรี้ยวๆ เค็มๆ นะครับ ผมขอชิมแก้วแรกหน่อย อืม โลซ่าจะรู้สึกว่าเปรี้ยวๆ นะครับ เค็มๆ นิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาชิมในส่วนของตัวเนื้อปลากันนะครับ อืม รู้สึกว่าเนื้อปลาของตัวโรซ่าจะอร่อยนะฮะ จะนุ่มกว่ากว่าสองตัวนี้นะครับ สองแบรนด์นี้นะฮะ แต่ว่าตัวน้ำนะครับ จะรู้สึกว่าจะเปรี้ยวนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอื่นต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวสามแม่ครัวนะครับผม การเปิด มาตัวสามแม่ครัวนะครับผม น้ำมันเยอะเลยนะฮะ <laughs> เราดูกันเลย ดูฮะ น้ำมัน โอ้โห เนื้อปลา เนื้อปลาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะฮะ นี่ สามชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ สามชิ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเขย่าคนๆดูนะครับผม ตัวสามแม่ครัวนะครับ ชิมดูก่อน ตัวสามแม่ครัวนี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมลืมให้คะแนนนะครับผมตัวโรซ่า โรซ่านี่ผมจะให้ประมาณ หกจุดห้า นะครับ
Okay.
ส่วนตัวสามแม่ครัว น้ำ ตัวน้ำของมันนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าจืดๆคาวๆนะครับผม แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะครับ จะรู้สึกคาวๆ เดี๋ยวเรามาชิมตัวเนื้อปลากันนะครับ อืม ใช่ เนื้อปลานะครับผมจะมีความรู้สึกนุ่มๆ จะออกกลิ่นคาวหน่อยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ผมให้ หก นะครับ
Okay.
ต่อไปจะเป็นตัวปุ้มปุ้ยนะครับผม นี่นะครับ ชิมแกะกันเลย สีสดมากนะครับผม เข้มนะครับ ตัวน้ำ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะฮะ ว้าว โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย ปลาจะได้กี่ตัวนะ ผมดูก่อน เหมือนจะได้สองตัวนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึง หนึ่งตัว อ่ะ สองตัวนะครับ ปุ้มปุ้ย แต่ได้ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันนะฮะ ตัวปุ้มปุ้ยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าน้ำนะครับ จะเข้มนะครับผม จะเข้มคล้ายๆกับโรซ่าเลยนะครับ
Okay.
อ่า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ตัวซอส อืม ตัวปุ้มปุ้ยระหว่างระหว่างปุ้มปุ้ยนะครับ จะออก เค็มๆเปรี้ยวๆนะคล้ายๆกับตัวโรซ่านะครับ เรามาชิมกันหน่อย ตัวเนื้อนะครับ แน่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนื้อ อืม คล้ายกันเลยนะฮะ ผมให้ หกจุดห้า นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชิมตัวซีเล็กกันเลยนะครับ อ่า ซีเล็ก ปลาขั้นต่ำสี่ตัวนะครับ เขาบอกไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อุ๊ย เหมือนจะสี่ตัวจริงด้วยนะครับ อ่า นี่ฮะ แต่น้ำน้อยนะฮะ ซีเล็ก ปลาสี่ตัวนะครับ ได้ปลามาสี่ตัว ผมชิมน้ำหน่อย เป็นกระป๋องเล็กด้วยนะ ตัวน้ำนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่า จะจืดหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อปลาเลย มันมีก้างด้วยนะเนี่ย แต่กินได้อยู่ครับ อืม สำหรับตัวซีเล็กนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าตัวน้ำนะครับผม อ่า จะจืดนะครับ จะจืดหน่อยนะครับผม แล้วก็ตัวเนื้อปลานะครับ ก็จะ นิ่มๆนะครับผม ละลายในปากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของ อ่า ตัวพวก พวกก้างอะไรพวกนี้ครับผม แต่ว่ามันกินได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ผมจะให้คะแนนอยู่ ห้าจุดห้า นะครับ อ่า ชิ้นสุดท้ายนะครับผม อ่า แบรนด์นี้ผมไม่เคยกินเลยนะฮะ ตัวนี้ ตานกพิราบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ว้าว ระดับความเข้มนะครับผม ในส่วนของตัวผิวน้ำนะครับ จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็จะมีปุ้มปุ้ยนะผม โรซ่านะครับผม แล้วก็ ตัวนกพิราบนะครับ ตัวนี้ สีน้ำเข้มข้นมากนะฮะ เท่าที่ผมดู ไม่ไหล ไม่ไหล โอเค ออกมาแล้ว เรามาชิมตัวเนื้อ ตัวน้ำเลยนะฮะ ตัวน้ำนะครับผมสำหรับผมผมมีความรู้สึกว่าจะออกแบบเปรี้ยวๆเค็มๆเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อปลาเลยนะฮะ อืมเหมือนกันเลยนะครับเนื้อปลาก็จะมีความรู้สึกแบบนุ่มๆนะครับผม ตัวนี้ผมให้เจ็ดนะครับอร่อยอยู่ เป็นครั้งแรกด้วยฮะที่ผมกินตัวนี้นะฮะ สรุปได้เลยนะครับผมในส่วนของปลากระป๋องที่ผมได้ชิมมาเจ็ดแบรนด์นี้นะครับนี่ก็ แบรนด์ที่หนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตามงกุฎนะครับผมให้เมื่อกี้ผมให้เท่าไหร่นะแปดไหมแปดหรือเจ็ดนี่แหละนะครับผมนี่แหละตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ แบรนด์ที่สองนะครับผมหนึ่งในสามนะครับ ผมชอบตัวนี้ นี่ โลซ่านะครับ แบรนด์ที่สามเลยนะครับผมเท่าที่ผมชอบกินนะครับตัวนี้เลยปุ้มปุ้ยนะครับ สามแบรนด์นี้นะครับผมนี่เรียงเลย ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะที่ผมมารีวิวให้ดูนะครับผมก็ผมเกิดความสงสัยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอ่าชอบแบรนด์ไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับแต่ว่าสำหรับผมเองก็ผมชอบนะเรียงกันเลยครับหนึ่ง สอง สามนะครับก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมสำคัญเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ครับผม Nueng InDy ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ